คำอโหสิกรรม ข้าพเจ้าของดโทษและอโหสิกรรมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่ท่านเคยล่วงเกินข้าพเจ้าไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีโดยเจตนาก็ตามไม่เจตนาก็ตามต่อพระรัตนตรัยมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ท่านได้โปรดงดโทษและอโหสิกรรม